สวัสดีค่ะ มาพบกับเจนากกตูมอีกแล้วนะคะ มาอัดผ้ากาวผ้าถุงผืนใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้ เสร็จไปแล้วหนึ่งผืนนะคะ แต่ยังไม่สอยยังไม่ติดตะขอแต่เสร็จแล้ว รีดไปเรื่อยๆ แล้วก็ รีดนานๆ อัดกาวมันจะได้ แน่นๆไว้ค่ะ อัดกาวแล้วก็จะได้กลิ้งกันนะคะ กลิ้งแล้วก็ได้เย็บกันเลย ค่ะ อันนี้เป็นด้านในนะคะ ด้านในของผ้า อันนี้เป็นแผ่นหลังนะคะ แผ่นหลังของผ้าถุงสำเร็จค่ะ เป็นลายขอ ตีนมันก็เป็นลายขอ ลายสวยๆค่ะ รีดไปเรื่อยๆค่ะ ให้มัน ผืนหนึ่งก็จะได้ประมาณ 2 ชั่วโมงนั่นแหละค่ะ กว่าจะอัดกาวเสร็จนะคะ อันนี้เป็นชิ้นหลังแล้วก็ มีชิ้นหน้าอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ค่ะ ลูกค้าเข้าร้านอีกแล้ว
ไปที่ละทัน ไปที่เก้าได้แล้ว โอ้ได้เงินได้เงินกันที่ข้างเลย
รีดไปเรื่อยๆ แล้วก็มา รีดด้านในด้วยนะคะ
ไปนะเราอยากขึ้นราคาเป็นแห้งนะ มาถ่ายไปนี่จะได้สัก
ค่ะ ด้านในด้วยค่ะ
มีการแบบ10 โมง
คือรีดไปเรื่อยๆให้มันแน่น
2 3แล้ว
คือแผ่นหน้ากับแผ่นหลังแผ่นละชั่วโมงค่ะ ค่ะ คลิปนี้สั้นๆนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ